เก้า อาหารดีที่โรคไตระยะสี่ระยะห้านึกว่าทานได้ แต่จริงๆไม่แนะนำนะคะ ฟังโปรบีเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ น้ำซุปค่ะ น้ำซุปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำซุปต้มจืด เขาจะต้องต้มมาจากกระดูกหมูก็โครงไก่แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขายังต้องใส่ซอสใส่ซีอิ๊ว เขาก็อาจจะต้องใส่อะไรที่แบบชูรสนะคะ ทำให้รสชาติอร่อย สิ่งต่างๆเหล่านั้นล่ะค่ะ ที่เวลาที่เขาใส่เข้าไปในน้ำซุปนั่นล่ะค่ะ ที่เป็นโทษกับไตของเราค่ะ ถ้าเกิดคุณไปทานก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านนะคะ คุณก็อาจจะทานแต่เส้นหรือทานแต่เนื้อปลาเนื้ออะไรที่คุณสั่งในก๋วยเตี๋ยวนั้นนะคะ แต่ว่าหลีกเลี่ยงการซดน้ำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือข้าวกล้องกับขนมปังโฮลวีต ข้าวกล้องหรือขนมปังโฮลวีตต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะ เขาจะใส่พวกเม็ดธัญพืช เขาจะมีพวกฟอสฟอรัส พวกโพแทสเซียมเนี่ยสูง มันจะมีแร่ธาตุสูง ถ้าคุณไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าแล้ว การมีแร่ธาตุต่างๆ เช่นโพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสเนี่ยเข้าร่างกายนะ มันกลับเป็นโทษ เพราะว่าไตของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับสมดุลขับส่วนเกินออกจากกระแสเลือดได้ แล้วก็เมื่อมีการสะสมก็จะเป็นโทษต่อร่างกายค่ะอาหารที่สามเนี่ยสมุนไพร สมุนไพรไทยเนี่ยนะมีประโยชน์มากมายหลากหลายจริงๆเลยนะคะ แต่ถ้าไตคุณเนี่ยทำงานต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะทานพวกสมุนไพรได้แล้วค่ะ เพราะว่าพวกสมุนไพรเหล่านี้นะคะ จะมีโพแทสเซียมสูงมาก อาหารชนิดที่สี่นะคะ ก็คือนมและผลิตภัณฑ์จากนม สำหรับผู้ที่มีไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าแล้วเนี่ยนะคะ คือไตไม่สามารถที่จะปรับสมดุลเรื่องแร่ธาตุต่างๆ นมและผลิตภัณฑ์จากนมเนี่ยจะมีฟอสฟอรัสสูง จะมีแคลเซียม แล้วเขาก็จะมีโปรตีน สารอาหารเหล่านี้เนี่ยเผอิญว่าผู้ป่วยโรคไตระยะสี่ระยะห้าเนี่ยต้องจำกัดค่ะไม่สามารถที่จะทานต่อเนื่องได้นะคะ อาหารประเภทที่ห้าก็คือผักสดสีเข้ม ผักที่สีเข้มๆเหล่านี้เนี่ยโพแทสเซียมสูงมากค่ะ เพราะนั้นเนี่ยการทานผักสีเข้มเหล่านี้จึงไม่แนะนำ ประเภทที่หกนะคะ ก็คือผลไม้สดบางชนิดค่ะ ไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าเนี่ยผลไม้บางชนิดก็ทานไม่ได้เพราะว่าโพแทสเซียมสูงเช่นเดียวกันค่ะ พวกถั่วต่างๆแล้วก็ธัญพืชเหล่านี้เนี่ยนะเขาเรียกโปรตีน plant based ก็คือเป็นโปรตีนที่ได้จากพืชเนี่ยเราได้จากพวกนี้แหละค่ะจากถั่วจากธัญพืชทั้งหลายเนี่ยให้โปรตีนแต่ถั่วและธัญพืชเหล่านี้เนี่ยมีฟอสฟอรัสสูง มีทั้งโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสสูงค่ะซึ่งไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าเขาไม่สามารถจะขับส่วนเกินหรือปรับสมดุลแร่ธาตุเหล่านี้ได้อาหารประเภทที่แปดก็คือพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงทั้งหลาย คือถ้าไตปกตินะคะร่างกายเราต้องการค่ะเขามีกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการนะกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยเก้าชนิดแต่เผอิญว่ามันมีไขมันด้วยซึ่งหลังการย่อยแล้วนะคะมันจะมีของเสียเยอะมากพอเป็นไตเสื่อมระยะสี่ระยะห้าที่ไตทำงานต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเนื้อแดงเหล่านี้ทานไม่ได้แล้วค่ะเพราะของเสียเหล่านั้นเนี่ยจะไปสะสมในกระแสเลือดของเรานะคะทำให้ค่าครีเอตินีนและค่า บี ยู เอ็น ของเราสูงขึ้นประเภทที่เก้านะคะก็คืออาหารพวกแปรรูปทั้งหลาย แต่ถ้าเกิดไตระยะสี่ระยะห้าที่ไตทำงานต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อคุณทานอาหารแปรรูปหรืออาหารที่เก็บไว้ได้นานๆแบบนี้นะไตคุณจะอายุสั้นลงสั้นลงแล้วก็อาจต้องฟอกไตเร็วขึ้นเลยค่ะคือมันจะเสื่อมลงเร็วมากถ้าคุณทานอาหารแปรรูปพวกนี้นะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe บีนะคะหรือว่าถ้าอยากจะปรึกษานะว่าทำยังไงถึงจะให้ไตฟื้นฟื้นฟูไตก็ แอด คิว อาร์ code นี้มาก็จะเป็นไลน์ส่วนตัวของบีแล้วก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
You know who made it.